ไฟพะวงหลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพาไว้งงหลงเกอ เออหา โอ้เวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรงไหม เจ้าทำเมินพี่มองโอ้เจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนรางไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบน นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ล่องเรือมาตามประสา
บันทึกกันเสียงจริงริมถนนนะครับ ยังแทบจะไม่ได้ยินเสียงรถวิ่งเลยนะครับ อันนี้คือเสียงจริง สดๆนะครับ ใครจะเชื่อว่าลำโพงเพียงแค่นี้นะครับทำความดังได้ขนาดนี้เลยทีเดียว ตู้ซ่อนหลังเบาะนะครับคันนี้ป้ายแดงนะครับจากอ่า นะครับมาไกลเลยนะครับ จากอะไรอ่ะ ลืมแล้ว นะครับเพชรบูรณ์อ่าโอเค มาจากเพชรบูรณ์นะครับ ติดตาม Ks Sound มานานแล้วนะครับ ได้ได้ฟังเสียงสำนักนี้แล้ว ไม่ขอเลี้ยวไปไหนนะครับ มุ่งตรงสู่ Ks Sound เท่านั้นนะครับ อันนี้ชุดโปรโมชั่นนี่เลย นะครับ เสียงกลางคู่หน้าเป็นของ อ่า Rockford Fosgate นะครับ เสียงกลางแบรนด์ชั้นนำจาก ยู เอส เอ นะครับ คู่หลัง ดี เอ็กซ์ สิบแปด นะครับ อยู่ตู้ mobile นะครับ เอฟ ยู แปดจุดสี่ นะครับ เป็นกลางต่ำนะครับ เสียงแหลม Alpha Sonic คันนี้เปลี่ยนเป็น Orion นะครับ แล้วก็ pre เป็นของ Fact Audio นะครับ เปลี่ยนเป็น X อ่านะครับ แล้วก็ แอมขับเสียงกลางโอ้โหนะครับ เห็นแอมตัวนี้แล้วใจหายวุบวุบแพงนะครับ เกือบ สองหมื่น เลย ดี เอส แปด หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ นะครับ ราคาอ้างอิงเป็นราคาติดตั้งนะครับ อ่า สิบสอง นิ้ว Limited Edition นะครับ จาก X แอมขับ sub หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี แถมฟรี damp แบบจัดเต็มรอบคันนะครับผม หนักๆ แน่นๆ เนื้อๆ คันนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ ในระยะไกลๆเนี่ยไม่ตกเสียงนะครับ แล้วก็ฟังเพลงผ่านอ่าบลูทูธ Ks Sound นะครับ ผ่านถัดมานี้เป็น อ่า capa นะครับ ช่วยในการ balance ไฟไม่ให้ไฟนั้นตกวุบวับนะครับ ให้เสียงนั้นนิ่ง ให้ไฟไม่ตก นะครับ เป็นตู้หลังเบาะ ตัดมานี่เป็นชุดฟิลนะครับ ตัวนี้เป็นชุดฟิลนะครับ ฟิลขับ sub กับฟิลขับเสียงกลาง นะครับ ถัดมานี่เป็นแบตเตอรี่นะครับบูดิเดนนะครับ ถัดมานี่เป็น switching แท้ Ks Sound นะครับ โอ้เฉพาะหน้ารถนี่ก็ นะครับสองหมื่นกว่าบาทเข้าแล้วนะครับ เฉพาะอุปกรณ์หน้ารถนะครับ ก็คันนี้สุด นะครับ เน้นๆเนื้อๆสนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงๆแบบนี้นะครับ เสียงดังอย่างเดียวทำที่ไหนก็ได้ นะครับ ของถูกๆหาที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ของดีๆ เสียงเพราะๆงานติดตั้งเนียบๆระดับ ดี เอ็น เอ นะครับ เข้มข้นนะครับ แล้วก็งานปรับจูนที่เป็นเอกลักษณ์ นะครับ ที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับสำนักนี้ฟังก็รู้ว่า Ks Sound อย่างแน่นอนเสียงนี้นะครับ จบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ สนใจจับจองคิวกันได้นะครับสำนักนี้ เรียกว่าเป็นที่พึ่งนะครับของนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ ที่เน้นมุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพเสียงจริงๆเนี่ยนะครับ มาที่นี่จบแน่นอนนะครับ จบคลิปเป็นเท่านี้ครับ